Digital Transformation ไม่ใช่เรื่องใหม่อีกต่อไป กรมบัญชีกลางในฐานะผู้กำกับดูแลและบริหารการใช้จ่ายเงินของแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงต้องเร่งปรับตัว ด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทในการปรับปรุงระบบงานต่างๆ ตั้งแต่การเบิกจ่ายเงินงบประมาณของหน่วยงานต่างๆ ผ่านระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ New GFMIS ไทย ระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ EGP ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม e-Social Welfare ระบบการรับชำระเงินกลางของบริการภาครัฐ e-Payment รวมถึงระบบบำเหน็จบำนาญและสวัสดิการรักษาพยาบาล Digital Pension เป็นกลไกกำกับการเงินการคลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้มีประสิทธิภาพ Smart Regulator ด้วยระบบบริหารการเงินการคลังเพื่อการให้บริการที่เป็นเลิศ Excellence Service รวมทั้งจะเป็นองค์กรที่เข้มแข็งด้วยระบบดิจิทัล Digital CGD ทำให้การเบิกจ่ายเป็นไปด้วยความรวดเร็ว แม่นยำ และมีความโปร่งใส รวมทั้งมีระบบตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ บรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ที่ได้วางไว้ เพื่อให้การเบิกจ่ายเป็นไปอย่างคล่องตัวและมีประสิทธิภาพ กรมบัญชีกลางจึงจัดให้มีการประเมินตามขั้นตอนการบริหารด้านการเงินการคลังทั้ง 5 มิติ คือ มิติด้านการจัดซื้อจัดจ้าง มิติด้านการเบิกจ่าย มิติด้านการบัญชีภาครัฐ มิติด้านการตรวจสอบภายในภาครัฐ มิติด้านปลอดความรับผิดทางละเมิด โดยมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหลากหลายวงการเข้าร่วมพิจารณา เพื่อมอบรางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลัง เป็นขวัญกำลังใจและเชิดชูเกียรติแก่องค์กรที่มีการปฏิบัติงานด้านการเงินการคลังตามกฎระเบียบ มีความโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ โดยมอบให้แก่หน่วยงานที่สามารถทำคะแนนได้ถึงเกณฑ์ที่กำหนดเป็นประจำทุกปี โดยจะแบ่งประเภทรางวัลเป็น 11 ประเภทรางวัล ได้แก่ ประกาศเกียรติคุณด้านการจัดซื้อจัดจ้าง ประกาศเกียรติคุณด้านการเบิกจ่าย ประกาศเกียรติคุณด้านการบัญชีภาครัฐ ประกาศเกียรติคุณด้านการตรวจสอบภายในภาครัฐ ประกาศเกียรติคุณด้านปลอดความรับผิดทางละเมิด บุคคล ทีมงานที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลัง องค์กรที่มีความเป็นเลิศรายด้าน ประกาศเกียรติคุณหน่วยงานที่มีการพัฒนาการปฏิบัติงานด้านการเงินการคลัง ประกาศเกียรติคุณส่งเสริมความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลัง ใบประกาศการผ่านเกณฑ์การประเมินมาตรฐาน รางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลัง และรางวัลเกียรติยศสูงสุดอันทรงคุณค่า เป็นความภูมิใจของชาติ นั่นคือ รางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลัง ด้วยเทคโนโลยีการบริหารจัดการด้านการเงินการคลังที่รวดเร็ว โปร่งใส ตรวจสอบได้ ควบคู่ไปกับความถูกต้องและเป็นธรรม จะเป็นหัวใจสำคัญที่สนับสนุนให้หน่วยงานต่างๆ สามารถปฏิบัติงานในหน้าที่ของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันจะส่งผลถึงความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติสืบไป รางวัลจะสูงค่ามิใช่เพียงได้รับมา แต่ต้องรักษาและดำรงไว้ให้ยั่งยืน